บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประกาศผลวันที่ หนึ่ง มีนานี้แล้วนะคะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ อย่าลืมเข้าไปเช็คผลการลงทะเบียนด้วยนะคะ ประกาศผลวันนี้นะคะ เริ่มใช้วันที่ หนึ่ง เมษายนจ้า วิธีเช็คผลการลงทะเบียนให้เราไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าสวัสดิการแห่งรัฐ แบบนี้นะคะ จากนั้นกดไปตรงนี้นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้ที่วงให้ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการประกาศผลคุณสมบัติในวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงนี้นะคะ จะมีบอกนะคะว่าถ้าผ่านเกณฑ์ให้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนา หกหก เป็นต้นไปนะคะ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับใครที่ต้องการยื่นอุทธรณ์สามารถทำได้ สอง วิธีค่ะ ยื่นอุทธรณ์ผ่านเว็บไซต์ หรือยื่นอุทธรณ์โดยการติดต่อหน่วยงานที่รับลงทะเบียนเพื่อยื่นอุทธรณ์นะคะ เรามาเช็คผลการลงทะเบียนกันค่ะ กดไปตรงนี้เลยนะคะ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน เข้ามาแล้วใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะ วันเกิด เดือนเกิด และพศเกิด จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูล ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุมคุณสมบัตินะคะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ ใครที่ผ่านเกณฑ์ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปยืนยันตัวตนนะคะ ที่ธนาคารของรัฐนะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และก็ธนาคารธกสนะคะ ธนาคารกรุงไทยยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนา สอ พันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดนะคะ ธนาคารออมสินและธนาคารธกส ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อย่าลืมไปยืนยันตัวตนกันนะคะสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ และสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา ก็อย่าลืมไปยื่นอุทธรณ์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง chutinan channel ไว้นะจ๊ะ เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครค่ะ มีข้อมูลข่าวสารความรู้มาแชร์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ